ตอนรับทุกคนสู่ OVERHEAD ครับ และนี่คือ Roblox ใน map การโจมตีห้องน้ำ ตอนนี้มีการอัปเดตมาในเวอร์ชั่น 1.88.0 นี่มีตัวละครใหม่ด้วย Super Titan TV Man 2 เกราะบราไปแล้ว เอาล่ะ มาลุยกันดีกว่า หลังจากที่พี่โอไปเที่ยวเกาะเสม็ดมา ก็ยังคงเป็นมังกรฟ้าเหมือนเดิม มังกรฟ้ามหาปลัย แต่เดี๋ยวก่อน เฮ้ย นี่อะไรอะเหรียญลำโพงเอาแล้วเปลี่ยนเหรียญซะแล้ว ตอนแรกมันเหรียญอะไรวะจำไม่ได้ละ ตอนนี้เป็นเหรียญลำโพงแล้วว่ะ เอาล่ะ เราจะลุยด้วยมังกรฟ้าไปก่อนเพื่อเก็บ quest ได้ไหมเนี่ยตัวเอง เดี๋ยวนะ บัตรบทบาทก็ยังโอเคอยู่ ดูก่อน ดูนี่ก่อนแป๊บนึง คดีนี่โอ้โห45แม่เจ้าได้อะไรบ้างวะเนี่ย โคตรเยอะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้กดเลยจริงๆ อ่ะโอเคมีอันอื่นอีกไหมเมื่อกี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้เคสตีงูใช่ไหม โอเคอันอื่นไม่เหลือละ เดี๋ยวก่อน อันนี้ทุกวันนี่คืออะไรวะอ๋อโอเคอันนี้เรียกร้องซะหนึ่ง นี่เพชรสีฟ้า แล้วก็อุ้ยตอนนี้มีตังค์อยู่ 680,000 แม่เจ้าอีเวนต์ไหนดูซินี่ไง Titan TV Man 2.0 สุดยอดไปเลยดีกว่า 30,000 โอ้ยเรามีอยู่ 30,000 ว่ะ ไหนๆก็ไหนๆฟะมาฉลองกันหน่อยไหม อันนี้ใช้แค่เท่าไหร่เนี่ย ใช้แค่600ใช่ไหมมา ขอลองดูแล้วกัน Super Titan TV Man 2 เกราะนี่การ์ดบทบาทเราจะแปลงร่างเป็น Super Titan TV Man เกราะเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ กระเป๋ามาสิ ตัวเอง นี่มาแล้วมาแล้วใช้สำเร็จแล้วดูหน้าตาหน่อยสิโอ้ยไม่ธรรมดา หน้าตาไม่ขี้เร น่ารักต่างหากเอาล่ะเราไปลุยกันดีกว่าโหมดยากเลยดีกว่านี่ มีปืนบาซูก้าเอาจบอะไรวะ <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยเขามาปุ๊บจบเลยเหรอดีมากจะได้เริ่มใหม่กันสักที โอเค ถือว่าเริ่มใหม่ ไปอ้าวเฮ้ยอ๋อมันขึ้น40ตรงนี้เหรอ บ้าไปแล้วไหนดูพลังหน่อยสิขึ้น10มันเข้ามาก็เจอบอสเลยเหรอโอ้โหยิงขีปนาวุธปรมาณูนิวเคลียร์ล้างโลกโอ้โหยิงชุดยิงรัวด้วยยิงเป็นชุด โอ้ยเดี๋ยวก่อนมี jetpack nail gun toilet โอ้อะไรกันครับเนี่ย ไม่ธรรมดา เปิดมาปุ๊บก็เจอบอสซะเลย มาปุ๊บก็ถือว่าฟาร์มได้ของดีเลยครับ มาดิครับเรามีปืนเลเซอร์อยู่โอ้โหปืนขีปนาวุธโคตรโหดอะไรวะเนี่ยโอ้ยยิงกันเป็นชุด ถ้ามันจะรุนแรงเบอร์นี้แล้วก็พี่โอต้องได้แล้วล่ะ พี่โอต้องได้ละดูคิวซิเป็นไงคิวเป็นไงโอ้โหนี่ สาดน้ำสงกรานต์สีม่วง นี่กินเป็ดเค้ก นี่เป็นคลื่นพลังนะครับเป็นคลื่นพลังบุญนะ เป็นคลื่นพลังเขาเรียกไงคมเขี้ยวสังหารโคตรเท่ โอ้โหอะไรเนี่ยขีปนาวุธขีปนาวุธขีปนาวุธ จะเรียกปรมาณูก็ไม่ได้ ขีปนาวุธ ปรมาณูสีม่วงมานี่เขี้ยวบิน นี่โคตรเท่เลยไฟคอครับสุดยอด อะไรวะเนี่ยหวัดดีเพื่อนฝูง อยากได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะเก็บลำโพงก่อนแล้วกันตอนนี้ อันนี้เป็นลำโพงใช่ไหมมาเลยตัวเอง โอ้ยจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่ double ปึ๊บนี่แน่ เขี้ยวบิน โอ้โหเกลียดไอ้ตัวนี้มากเลยครับทุกคน ทำไมเราเกลียดมันอย่างนี้ฉันเกลียดแก โอ้ยมาดิวะ อุ้ย มันก็ไม่ได้แรงมากนะเอาตรงๆนะ เผลอๆจะสู้มังกรฟ้าไม่ค่อยได้เปล่าวะลองดูสิเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้แต่มันยิงเร็วกว่าว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย มันเยอะจังวะ เดี๋ยวมันเยอะจังเนี่ยแดงเถือก โอ้โหยิ่งกว่าตอนขับรถแล้วรถติดด้วย Google อีก เวลาดูแบบ Google รถติดมันจะแดงอันนี้แดงเถือกเลยครับ บ้าไปแล้ว รับน้องกันเลยไงรับน้องสยองขวัญ มาดิวะ มา อ๋อมันมีระยะในการวิ่งชนมันด้วย มาเอาตัวใหญ่ก่อน ไอ้ตัวเล็กนี่มันก็อึดเหมือนกันนะเนี่ยมาเขี้ยวสังหาร มาสิวะ ไอ้ยักษ์กระโดดกระโดดเป็นวงกระโดดเป็นวงกลม ไม่ได้โดนไม่ได้แอมจะหรอก เฮ้ย ใจเย็นๆพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มใจเย็นวิ่งชนเลยเหรอ พ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนมาวิ่งชนเลยเหรอ พูดพร่ำทำเพลงกันหน่อยเป็นไรสาวน้อยปุ๊บมา โอ้โหอะไรวะเนี่ย แล้วคนอื่นหายไปไหนหมดเนี่ยไม่ได้ละงานเข้า ไม่มีใครอยู่ไง บ้าแล้วไง อะไร อะไรจอดกันที่เวฟ40กันเหรอแต่ละตัว เฮ้ยมาช่วยหน่อยดีมาก thank you very much ขอบคุณที่มาช่วยมา โอ้ยิงกันเป็นชุดตรงนี้ ตอนนี้ 680,000แล้วว่ะ โอ้ยแต่เลือดเราก็ลดพอสมควร อะไรวะเนี่ย เฮ้ยวันนี้มังกรฟ้ามา2ตัวแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้โห จัดว่าแจ๋ว อะไรอ่ะเดี๋ยวอย่ามาพุ่งชนอะไรอย่างนี้เละเทอะ เดี๋ยวก่อนขอฟาร์มก่อนได้ไหมอ่ะ โอเคเก็บ double attack ก่อน นี่ถือเป็นการลองครับ double attack มาแล้วมา double attack มาก็ต้องลองอย่างนี้เลยปุ๊บ double attack ศัตรู200กว่าใช่ไหมไม่มีปัญหาเจอ double attack ของพี่โอหน่อย สุดยอด นี่วันนี้ก็หล่ออยู่ Black Hat Toilet ไอ้ส้วมหมวกดำ ไม่ได้เฮ้ย มาดิวะเฮ้ยโดนลบพ่อไอหัวเน่งใจเย็นใจเย็นก่อนพ่อหัวเน่ง อย่าเพิ่งหัวใส รอกันก่อนครับ ถือว่าเป็นการอัปเดตแพทช์หน้านี้ ยิงรัวครับ ปรมาณู เป็นเลเซอร์สีม่วงนี่ฉูดฉาดน่าดู เลเซอร์สีม่วงที่ฉูดฉาดน่าดู มาดิวะ มา นี่แน่กรงเล็บสังหารเขี้ยวบินพิฆาต ยอดเป็นไงล่ะ โอ้ยใครปล่อยระเบิดเนี่ยโมจิปล่อยระเบิด มาต่อเลยนี่แน่ปรมาณูขีปนาวุธ ที่สุดบอกเลยว่าสุด สุดจัดประหลัดคิกมา โอ้อะไรวะ โอ้เยอะเยอะเยอะขึ้น42ก็ไม่เลวเลยเนี่ย เปิดมาก็ขึ้น40เลย แล้วมาเจอกันนี้เรียกว่าตึงดิครับจานเฮ้ยโดดปุ๊บรออะไรล่ะจ๊ะยิงดิครับรออะไรครับโอ้ ต่อด้วยเกี้ยวสังหารไอ้ไม่ได้กูดาวไม่เสร็จเพราะคุณนี่กระโดดเหยียบหัวอย่างกับมาริโออันนี้ มาริโอหมกมาริโอเก็บเห็ดนะครับตอนนี้ไม่ใช่มาริโอบอลเลอร์เอ้ย เอ้ยเจ็บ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 อ้าว โอ้ย มันเยอะจังวะโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่ได้ไม่ไหวแล้วตอนนี้โดนรู้สึกว่าจะโดนเยอะแล้วจะโดนเยอะมากโอ้อะไรวะเนี่ย ยิงไปซะ เฮ้ย นี่ล่วงไปซะ อุ้ย ถือว่ามือใช้ได้ ตึงมือจัดๆอะบอกเลย โปจิปล่อยอีกแล้วโปจิปล่อยขีปนาวุธ มิสเตอร์โปจิ โอ้ เรียกว่าปีศาจแน่นมากตอนนี้ศัตรูแน่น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 จัดๆโอ้ ศัตรูมักจะเยอะกว่าเราเสมอ แต่เราก็มักจะเก่งกว่าศัตรูเสมอ อย่าดิวะถ้าเทียบกันปอนต่อปอนแล้วก็พี่โอไม่ยอมใครอยู่แล้ว อันนั้นถือกระทางงูอ่ะ จัดว่าแจ๋วเดี๋ยวตรงนั้นมีเลือดด้วยเห็นแวบๆอยู่ใต้ตูดไอ้หมอนั่น โอ้ เฮ้ย ปืนกระจอกชิบเป่งอะไรโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ท่าอะไรเขาเนี่ยเมเทอร์เหรอ สุดยอดเลยว่ะ อุ้ยตอนนี้พี่โอเข้าไปเอาเลือดไม่ได้เลยครับ โอ้ย เยอะจังวะ โอ้โหโคตรเยอะ เอาของก่อนวะ เอาของก่อนตายเลยว่ะ ด้วยความงกของ บาบอที่สุด อ๋อ ไม่ไหวจริง สำหรับภารกิจครั้งนี้ นี่ดูหน้าตาซะก่อนไม่ธรรมดาอ่ะโอเคเอาละประมาณนี้แล้วกันครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้พี่โอด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็อยากเล่นตามก็คอมเมนต์มาแล้วก็เดี๋ยวแปะแบบมาให้เหมือนเดิมจ้ะโอเคไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ